นี่ดูกูนี่เอามานี่มากูจัดการเองมานี่กูขอกูจัดการเองดูเป็นตัวอย่าง เป็นไง เป็นไงเหี้ยตั้งนี้ปลาผู้อย่าอย่าเพิ่งกินอย่าเพิ่งกินปลาผู้อย่าเพิ่งกินนะ อย่านะ สิบ เก้าแปด เจ็ด ไอ้ป๊า
เละหมดแล้ว เก็บให้กูเคี้ยวบ้างเถอะ